สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมผู้จัดการทีม Kee Mao United วันนี้ผมก็จะมารีวิว กล่อง เนี่ยครับแพ็คสีเงินเดือนมิถุนายน ราคา 20,000 แคส ข้างในก็จะประกอบไปด้วย 100 ชื่อจาก 10 EU Cup Challenge 1 ชิ้นแล้วก็ 200 ชื่อ 2 ชิ้น 300 ชื่อ 3 ชิ้น แคปซูลเลเวล 10 1 ชิ้น การ์ด1ล้าน 1 ชิ้น แล้วก็ S Lucky Box 5 ชิ้น ตั๋วจำลองลีก 10 ชิ้น แล้วก็ MP 400 ผมว่า ดูจากของข้างในมันก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ เพราะว่านักเตะมันก็แพงๆหลายตัวเหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็น top 300 top 200 top 100 แต่เราก็ได้เงินมา1ล้าน แล้วก็กล่อง S Lucky Box 5 ชิ้น แต่เป็นกล่องแบบไม่ใช่เป็นกล่อง SS นะครับ ผมว่ามันก็น่าสนใจพอสมควร เพราะว่ามันราคาแค่ 20,000 แคส เนี่ยครับ ถ้าเกิดแบบฟุกได้ตัวดีๆมาก็แจ้งเกิดได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะซื้ออย่างละ1ชิ้นนะครับ แล้วก็กล่องโกเนี่ยครับ กล่องโกก็ เช่นกันครับ แต่จะเปลี่ยนเป็น 30 ชื่อ 1 ชิ้น 50 ชื่อ 1 ชิ้น แล้วก็ 100 ชื่อ 3 ชิ้น แคปซูลเลเวล 10 1 ชิ้น การ์ด2ล้าน 1 ชิ้น แล้วก็ SS Lucky Box 3 ชิ้น ตั๋วจำลองลีก 30 ชิ้น แล้วก็ MP 1,400 แต้ม ที่ผมสนใจมากที่สุดก็คืออันเนี้ยครับ ผมว่ามันน่าจะไปได้กับ เซิร์ฟไทยนะครับ ผมว่าผู้เล่นส่วนมากก็น่าจะมีตังพอที่จะจับต้องได้นะครับ อันนี้ กล่อง 20,000 แคสนะครับ แต่วันนี้แล้วผมจะลองซื้อ 2 อย่างละกล่องนะครับ ผมจะซื้ออันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดกันก่อนดูกันว่า มันจะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็ได้เงินมา2ล้านนะครับ อันนี้กล่อง 400 นะครับ 400 บาท เปิดอันนี้ก่อนเลย3ชิ้นเท่านั้น เลเวล 13 ครับ 1 ชิ้น 09 ท็อป 09 เบส 30 ครับ 09 เบส 30 ครับ 2 ชิ้นก็ไม่เลวครับ แล้วก็เงิน2ล้าน เดี๋ยวมาเปิดอันนี้ก่อนเลยครับ ท็อป100 3 ชิ้นไม่ต้องคัดเลยครับ ตามดวงครับ ทีละใบครับ ใบแรกมาครับ เนี่ยครับ ซาบี้อลองโซ่ครับ 6.6 ล้าน ใบที่2ครับ โทนี่โคสครับ กูให้ 300,000 นะครับตัวนี้อ่ะ ใบที่3ครับ โทมัสมุลเลอร์ครับ โหนี่มันตัวบาเยิร์นหมดเลยนี่หว่า ก็หมดไปแล้วนะครับอ้าวกดผิด ขออภัยครับ โลกไปหน่อยครับ ต่อไปก็ ท็อป50ครับ1ชิ้น มาครับ เอสเซียงครับ 1.3 ล้านเท่านั้นเองต่อไปก็ท็อป30ครับไปอย่างไวเลยครับ โซลาโดครับ 1.8 ล้าน ก็กล่องนี้กล่อง400ก็ได้นักเตะมา7 ล้าน 8 ล้าน 4 8 ล้าน 7 9 ล้าน 7ก็ตีซะได้ล้าน10 ล้านนะครับก็ถือว่าไม่เลวนะครับหักภาษีอะไรไปแล้วก็เหลือประมาณ7 ล้าน ได้เงินอีก2 ล้าน ก็ถือว่าใช้ได้ครับคุ้มอยู่ครับ ไม่เลวครับ ยาย่าตูเล่ครับ 190,000 บุฟฟอน ต่อไปก็ กล่อง200ครับ กล่อง 20,000 แคสดูกันว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า1ชิ้นครับ กล่อง400นี่ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยครับ นี่เราก็มาดูกล่องนี้ก่อนเลยครับกล่อง S 5 ชิ้น 100,000 อันนี้กล่อง200นะครับ เบส106 1ใบ การ์ด 100,000 การ์ด 100,000 ครับ อันสุดท้ายครับ เบส106ครับ ไปก็นักเตะครับ ท็อป303ใบครับ ทีละใบครับใบแรกมา โอ้โห 70,000 ครับบอรินี่ ใบที่2ครับ ใครวะเนี่ย หน้าไม่คุ้นเลยนี่เรารู้จักกันปะเนี่ยเอาเป็นว่ากูไม่รู้จักมึงแล้วกันนะ ใบที่3ครับ มิเกลครับ ก็ถือว่ากากพอสมควรนะครับกล่อง200ท็อป300เนื่องจากมันกว้างเกินไปครับต่อไปก็ท็อป200ครับ2ใบ ใบแรกครับ ยูชิดะครับ 501,000 ครับใบที่2ครับ เมเนส โหได้รวมกันยังไม่ถึงล้านเลยนะครับ5ใบ top 300 3ใบ top 200 2ใบ top 100ครับ1ใบ เปิดเลยครับ ดาเลนเฟชเชอร์ครับ 740,000 เท่านั้นเอง ก็ถือว่า แย่ครับกล่อง200นี่ไม่ได้เรื่องเลยครับก็ อาจจะเป็นเพราะว่าดวงผมไม่ดีก็ได้ครับ เซบาสเตียนเคลครับ ปิซาโร่ ก็ ไอ้กล่อง200นี่ ก็ขอให้คิดซะว่า ของดีไม่มีถูกของถูกไม่มีดีแล้วกันนะครับ ก็ถือว่า กล่อง400นี่ถือว่าใช้ได้ครับโอเคเลยครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอก็กดไลค์คลิปวิดีโอให้ผมด้วยนะครับหรือกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ